Welcome to English with Bangpon. Today we are going to learn some words. So, are you ready? Of course you are. Let's go! แบบนี้จะทำยังไงต้องรอให้แม่ฟื้นถึงจะเดินทางได้บายไปบอรลลนก็ไม่เชื่อปอนนี่ไม่ใช่เวลามาพูดเล่นนะปอนไม่ได้พูดเล่นนะดูนั่นดีพ่อหัตรงนั้นมีลูกปอง กับกระป๋องแล้วเอาไมพครมมามัดกับกระป๋องก็จะเป็นบอลลูนแล้วก็จะลอยไปข้างบนได้ใช่แล้ว,แล,วแล้วพ่อก็มีอ้นี่อยู่ใต้บันไดด้วยอะไรเหรอครับพดัดลมมือถือ,อ,อถ้าเราเอาที่ไปประกอบกับบอลลูนของปอนเราก็จะังคับทิศทางได้้างน้นก็จะช้าเลยเริ่มกันเลยฮะคุณก็ไปแหนคุณกุ้งเป็นผู้หญิงยังกล้าหาญเอาหน้าไปฟาดบันไดใช่เราเป็นผู้ชายผมทนไม่ได้หรอกมาเรามาร่วมมือกัน สร้างจบบกลูนแนกกันเถอะขขแต่คุณก็มาแหงครับดีดีปานเอาด้วยใครสัง่งก็เอาด้วยงั้นผมด้วยครับแฮงใครเอาแกก็ด้วยเหร <Okay. S 1> อเ๊กโอเคมาเริ่มกันเลยชีวิตที่หนีส <Oy. S 1> ุนักไม่พ้นเฮ้ from this clip we are trying to build a floating balloon with a can a mobile electric fan and balloons everyone join hands and help listen and repeat after me: b, a, l, l, o, o, n, balloon, balloon, c, a, n, can, can, f, l o a t flowed flowed h a n d s hands hands 전달. <목소리나> Fun, right? Oh no! It's time to say goodbye! But don't worry, we'll come back real soon! See you next time! Oh hey! Almost forgot! Be sure to subscribe our YouTube channel, Bang Bang Club, so you won't miss a thing!